สวัสดีครับ วันนี้พบกับออกัสสตูดิโอ วันนี้ออกัสสตูดิโอจะมาวาดรูปไททันจู่โจมนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องออกัสสตูดิโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วนะครับลำดับสุดท้ายก็จะมาลงลายเซ็นกัน เสร็จแล้วนะครับสำหรับผลงานไททันเอเลนจู่โจม สำหรับวันนี้ออกัสสตูดิโอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย